สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pmc Fighter ผมวันนี้ก็อยู่กับแคลนโกพลาดินนะครับผม ในส่วนของสาย ลิเบเรเตอร์ เพอร์ซีคามเพอร์ซีวาลหรือเปล่า <laughs> ก็จริงๆฉากหน้าเราจะเป็นส่วนของ กูกวินนะครับผม เพราะผมมองว่าตอนนี้กูกวินเป็น อ่าหนึ่งสายการเล่นของแคลนโกพลาดินที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผม ก็และเนื่องในโอกาสที่เพอร์ซีวาลโดน limit เหลือหนึ่งใบนะครับผมในทุกสายการเล่นของแคลนโกพลาดิน และส่วนอัลโกเวลจะโดน limit เหลือสองใบนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นในส่วนของเพอร์ซีวาลหลายๆรอบก็จะมีคนนี้ครับผม นี่กระต่ายขาวในเงาจันทร์เพลินอร์นะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมด้านในคลิปกันเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็อวดนะการ์ดเก่า หายังยาก หาสภาพดียากๆครับผมเดี๋ยวนี้ ก็เป็นประมาณนี้การสำหรับการอวดการ์ด โอเค ก็ขี้โม้ต้นคลิปแค่นี้พอผมเดี๋ยวเนื้อหาด้านในคลิปมันจะสมองระเบิดกว่านี้ ก็เข้าไปสู่เนื้อหาด้านในคลิปกันเลยฮะ เกรดสามแรกที่เราจะพูดถึงครับผมก็หน้าเก่าหน้าเดิมกับ อัศวินแห่งแสงอรุณกูกวินนะครับผม ก็อย่างที่บอกตอนต้นคลิปเนาะว่า deck นี้คือจริงๆอ่ะถ้าไม่ติดว่าโดน ban list นะผมก็จะจัดเป็นเพอร์ซิวาลสี่อัลโกเวลสี่เนาะแต่เนื่องจากว่าโดนลิติกไปก็ด้วยความว่า wannabe อยากเล่นนะผมแบบอยากเล่นมากอ่ะ ก็ทำไงได้ของ ดี บี เอส ศูนย์หนึ่ง มันมาไม่ทันเนาะก็ไม่เป็นไรก็จะเล่นเป็นโครงกูกวินหลักไปเลย skill ของกูกวินนะผมมีความสามารถ Continue Vanguard ใน turn ของคุณ ถ้า Vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit ของคุณทั้งหมดที่ลงสนามด้วยความสามารถหรือค่า cost ใน turn นี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวนช่อง Accel ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็ถ้าเป็น combo เก่าเนี่ยที่ว่าก่อนเพอร์ซีวาลโดน จับแยกกับกูกวินเนาะก็จะเจอ combo แบบว่าเปิด Accel แล้วก็บวกทีละ หมื่นห้าพัน สองหมื่น หมื่นห้าพัน สองหมื่น นะผมทำให้ อ่าสมดุลสมดุลเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเสีย คือเอาจริง Vanguard มันก็ไม่มีคำว่าสมดุลหรอกแต่แค่ว่ารูปแบบเกมมันน่าเกลียดแล้วมันเป็น deck ที่แบบมัน เจอยังไงเขาก็ชนะ ก็เลยแบบ เขาเรียกอะไรนะก็โดนลิติกไปก็ดีแล้วผม แล้วก็อีกหนึ่ง skill ของกูควีนนะผม auto Vanguard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตีหรือถูกโจมตี counter blast หนึ่งเป็นค่า cost ดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ call การ์ดจากในนั้นเนี่ยไม่เกินสองใบลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ด ถ้าเป็น turn คู่แข่งการ์ดที่ call ลงช่อง rear guard เนี่ยจะทำการ call ที่ช่อง guardian แทนนั่นเองนะครับผม ก็นั่นแหละผม นี่คือเหตุผลที่ทำไมว่าเพอร์ซีวาล กับกูกวินเนี่ยมาโดนจับแยกกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวหลักครับผม ก็จะเป็นนี่เลยฮะ unit โบราณกับกระต่ายขาวในเงาจันทร์เพลินอร์ ก็งงนะแล้วทำไมหลายๆคนอาจจะงงแหละว่าใส่มาทำไม ก็เดี๋ยวรู้กันผม เดี๋ยวอ่าน skill ให้ฟังก่อน skill ได้ auto จากมือครับผม เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard นะคุณโจมตี hit Vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าของคู่แข่ง อ่า ค่า cost คือ counter blast หนึ่งและ soul blast สาม ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand และ unit นี้ drive ลบหนึ่งจนจบ turn ก็เป็นหนึ่งท่าที่เอามาลักไก่ superior ride นะผม ก็มันจะสอดคล้องกับ skill กูกวินเนาะ เพราะว่ากูกวินเนี่ย มันสามารถ superior call เพื่อนได้ แล้วเพื่อนที่ call ลงมาเนี่ย จะได้บวก ห้าพัน ตาม Accel ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ ถ้าเงื่อนไขเขาครบ ก็หมายความว่า rear guard ตัวนั้นมันจะตีแรงแบบอภิมหาศาล มีโอกาสตีฮิตนั่นเอง ก็ใส่เป็นเพลินออนั่นแหละ เอามาช่วยในการปั่น wave ที่ vanguard นะ แล้วก็ skill เก่งผมกับ auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตี vanguard counter blast หนึ่งนำ unit ที่ทำการโจมตีนั้นกลับขึ้นมือ นี่แหละครับผมเป็น skill ที่ผมบอกว่ามีความสำคัญมากๆ ถ้าหากคุณแบบ อ่า beyond นะอยากอยากเล่นในส่วนของเพอร์ซิวาลได้หลายรอบมากกว่าหนึ่งครั้งก็เนี่ยแหละครับเพลินอร์มาช่วยแก้ปัญหาต้นเกมนั่นเอง อ่ะแล้วก็พูดถึงเขาคนนี้ผมกับคนที่ถูก limit ให้เหลือใบเดียวผมกับ Liberator แห่งเพลิงสีครามเพอร์ซิวาล ก็จริงๆ อยากจะใส่ครบสี่แหละ แต่โดน restrict ไป Prominent Grand มาจะมันมันจะเล่นได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม เพราะว่าตอนนี้ limit ของ เพอร์ซิวาลเนี่ยโดน limit เหลือหนึ่งใบทุก deck ครับผม เออไม่ใช่ทุก deck สิหนึ่งใบทุกสายการเล่นของโกพลาดิน แล้วในส่วนของ Prominent Grand นี่มัน มันต้องมี เพอร์ซิวาลใน deck อะ มันต้องมี เพอร์ซิวาลในช่อง vanguard ก่อนอะหรือไม่ก็ใน soul อะเพื่อเล่น skill แบบให้มันแสดงประสิทธิภาพได้มากที่สุดเนาะก็ข้ามเรื่องของอนาคตไปไกลผมมามาดูที่ skill ของ เพอร์ซิวาลเลย skill แรก Continue Vanguard unit ของคุณ บนช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับผม ก็เรียกว่าเปิด Accel สอง ก็ยืมเหมือนยืมบน Accel หนึ่งอะเนาะ แล้วก็ auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเป็นค่า cost คุณได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Accel จากนั้นก็ค้นหา Liberator แห่งคำสาบาน อโกรเวลจากกองการ์ดหรือ drop zone ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ถ้าคุณทำการค้นหาจากกองการ์ดสลับกองการ์ด แล้วก็ความสามารถนี้เป็นการ์ด name per turn ใช้งานจากการ์ดที่ความสามารถและชื่อการ์ดเดียวกันได้แค่หนึ่ง turn ในหนึ่งครั้งนั่นเอง ก็ไม่แปลกใจที่ว่าจะโดน restrict นะ skill มันเก่งเปิด Accel ได้ขนาดเนี้ย แล้วก็เป็นอีกสองใบแบบหน้าระบายเนาะก็ใบแรกก็จะเป็นในส่วนของอัศวินแห่ง แหวนทะยานเอสมันนะครับผม อ่าวงแหวนทะยานเอสมันความสามารถเอสมัน auto guardian นะครับผมเมื่อลงสนามถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้ shield เพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn ก็เรียกได้ว่าเป็นเกรดสามที่ ไม่มีค่า shield แต่เวลาลงช่อง guardian จะได้รับค่า shield เพิ่มนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเนาะ แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีค่า cost คือนำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเนี่ยเข้าสู่ soul unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้กลับขึ้นมือ ก็ skill คล้ายๆกับอโกเวลเนาะแต่เป็นแค่เกรดสามนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ไม่มีใครใส่กันผมก็จะเป็นตัวนี้เลยกับ เบนทาเลียนแลนซ์ดราก้อนนะผมความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ด ค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือสองใบ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น สองหมื่น และหนึ่ง critical จนจบ turn นะครับผม เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับผม คือเอามาเล่นในช่วงของ Battle Phase ก็ได้ หรือจะเล่นในส่วนของอ่า Main Phase ก็ดีนะครับผม ก็ใส่เพียงเท่านี้พอกับเกรดสามทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะ โอเค เข้าสู่ช่วงของเกรดสองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน เกรดสองใบแรกผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โดน restrict นะ ก็จะเป็น Liberator แห่งคำสาบานอโกรเวลผมโดน restrict เหลือสองใบทุกสายการเล่นของแคลนโกพาลาดิน ความสามารถของอโกรเวลผม auto vanguard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเป็นค่า cost ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ call จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard และนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดตามลำดับใจชอบนะครับผม skill แรกอาจจะดูเฉยๆนะ แต่ถ้านึกว่าเราเนี่ยได้เริ่มก่อนนะครับผม ก็ทำให้เราสามารถแห่โจมตีคู่แข่งได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีค่า cost คือนำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul unit นี้พลังขึ้นหนึ่งหมื่นจนจบการต่อสู้นั้น และเมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้กลับขึ้นมือ ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่ารำคาญนะ คือก่อนโดน restrict เนี่ย มันไปอยู่กับสเปกทรัลดุกก็เป็นหนึ่งตัวที่เอามาโดดตีโดดตีมันก็ คือโดดตีได้พลังหมื่นหนึ่งอ่ะ แล้วถ้าอยู่บนช่อง Accel ก็ได้บวกหมื่นห้าเนาะก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบว่าแออโดนอย่างเงี้ยแหละดีละ คือต่อให้ restrict ไปสองใบก็การเล่นของโกพลาดินก็ลดถอยลงมานะผมแต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนั่นเอง เกรดสองใบที่สองก็จะเป็นใบนี้เลยกับอัศวินแห่งผลประโยชน์เบเรนกาเรีย มีความสามารถเดียว ความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดทำความสามารถด้านล่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง อันแรกก็จะเป็น counter blast หนึ่งเป็นค่า cost ได้ soul charge คืนหนึ่งแล้วก็ soul blast ออกหนึ่งเป็นค่า cost ได้ counter charge หนึ่งนะครับผม ก็เป็นตัวคืน cost นะครับผมไม่มีอะไรมากเลย แต่เป็น cost ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะ soul charge หรือหงาย dam นั่นเอง แล้วก็เกรดสองครับผมก็จะเป็นใบแรกก็ใบนี้กับอัศวินแห่งแสงใบไม้ผลิเพลิมอร์อ่าไม่ใช่เพลีนอร์ครับผมอันนี้คือเพลิมอร์มอม้าความสามารถของเพลิมอร์ Active Van Rear once per turn counter blast หนึ่ง call การ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากเกาะจากมือเนี่ยหนึ่งใบลงช่อง rear guard จากนั้นจั่วการ์ดคือหนึ่งใบ ก็เป็นการ superior call เนาะสามารถเล่นกับ unit ได้หลาย ๆ ตัวเลยเล่นกับเบเรนกาเรียก็ได้เล่นกับเอ็ดมันก็ได้นะครับผม หรือจะเล่นกับไอ้ Battle อ่า Battalion Lance Dragon ก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถกับ auto rear guard และ Guardian Circle เมื่อลงสนามด้วยค่า cost ดูความสามารถของการ์ด unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน และ shield เพิ่มขึ้นหนึ่งไอ้ห้าพันจนจบ turn แหน่จะพูดหนึ่งหมื่นซะละ ก็หลักๆคือเอามาสแปมสนามนะครับผม คือไอ้ skill ที่ลงช่อง guardian เนี่ย เอาไว้ให้กูควีนเล่นนั่นเองผมเป็นท่าแบบเขาเรียกนะผลประโยชน์พลอยได้แล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่งตัวเติม soul ชั้นดีผมและมีพลังเยอะก็จะเป็นมานี่เลยกับอัศวินแห่งความเพียรงามอาริเอโนก็มาจากชุดของอ่า อี บี สิบ เนาะชุดหน้ากล่องเป็น อ่าอัศวินแห่งความโกรธอากาเวนะครับผม ความสามารถของเจ้าอาริเอโนมีความสามารถเดียว แต่ออกผลได้สองอย่างเลยก็ ความสามารถ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีทำความสามารถด้านล่างทั้งหมดตามจำนวนการ์ดของคุณที่ถูก call ใน turn นี้ ถ้า call สองใบหรือมากกว่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบการต่อสู้นั้น ถ้า call สี่ใบหรือมากกว่า จากที่คุณอ่าจากนั้นก็คุณจะได้พลังเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น นะครับผม ถ้า ทำ เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้เข้าสู่ soul ก็ไม่ได้บังคับนะว่าจะทำหรือไม่ทำ เพราะว่ามันบอกว่าสามารถทำให้พลังเพิ่มขึ้นได้อีกหมื่นหนึ่ง ก็แนะนำว่า deck นี้ soul ค่อนข้างที่จะขาดนะครับผม เพราะว่ามีทั้งเพลินอร์แล้วก็ unit เกรดหนึ่งที่จะพูดถัดไปนั่นเองครับผม ก็เอามาอยู่ช่อง Accel จะคุ้มค่าสุดเนาะจะตีประมาณ อ่า สองหมื่นเก้าพัน เลยนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกรดสองต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกผมก็จะเป็นนี่เลยกับอ่าอัศวินแห่งฟ้าสางกอบดุกครับผม ก็เปิดห้าหาสามแหละไม่มีอะไรมากก็สามารถ continue ครับผมใน turn คุณ ถ้าคุณเคย call การ์ดสองใบหรือมากกว่าใน turn นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แค่นั้นแล้วครับผม skill เปิดห้าหาสามช่างมันไม่พูดแล้ว แล้วก็อีกสองใบที่จะใส่ครับผมก็จะเป็น อัศวินแห่งตะวันงดงามเจฟฟรีย์นะครับผม เจฟฟรีย์เขาสามารถสอง skill เลยกับ skill ได้ auto vanguard เมื่อลงสนามดู top deck เจ็ดใบแสดงอัศวินแห่งแสงอรุณกูควินหรืออัศวินแห่งแสงใบไม้ผลิเพลีมอร์จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบ แล้วก็นำกลับขึ้นมือสลับกองการ์ด ก็เอาเป็นหนึ่งตัวที่เอามาลงช่อง vanguard จะคุ้มค่าที่สุดเนาะ ก็เพราะว่ามันหาได้ทั้งเกรดสองมา ride ต่อ หรือจะหาเป็นกูควินมาเล่นต่อก็ได้นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่ง skill กับ auto van เอ rear guard และ guardian นะครับผม เมื่อลงสนามด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ด unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ shield เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับผม ก็เอาเป็นท่าลักไก่ในการป้องกันให้กับกูกวินนะครับผม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาบุกหนักได้นะครับผม แล้วก็ตัวคืนคอร์สผมก็จะเป็นแบบนี้เลยกับผู้รับฟังความจริงดินเรนะครับผมความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ด soul blast หนึ่งเป็นค่า cost จากนั้นก็จั่วการ์ดหนึ่งใบหรือว่าจะ counter charge และพลังขึ้น ห้าพัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ทำทั้งสองอย่าง แล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้ายก็จะเป็นใบนี้ครับผมกับ นักธนูรวมทัพบิสคอร์ดนะครับผม ก็หลายๆคนอาจจะงงเนาะว่าใส่มาทำไม เพราะมันกินทั้งหนึ่ง Counter Blast และหนึ่ง Soul Blast ก็จริงๆเนาะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นการเล่นจริงแบบไม่ได้ set up มือแบบที่ผมทำใน combo test เนี่ย การหาในส่วนของเพอร์ซิวาลลงสนามมันจะค่อนข้างที่จะทำยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นผมเอาบิสคอร์เนี่ยแหละมาเป็นตัวดู top deck สามใบแล้วก็หาเพอร์ซิวาลลงสนาม ความสามารถของบิสคอร์ด Active Rear Guard Once per turn Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่งไปค่า cost ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ call จากในนั้นเนี่ยหนึ่งใบลงช่อง rear guard และนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองตามลำดับใจชอบ ก็มีเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกรดหนึ่งต่อไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะผมก็เริ่มจากตัวเริ่มก่อนเลยก็จะเป็นในส่วนของผู้ส่งสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลิครับผม skill auto เมื่อถูก ride ทับจั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าเริ่มทีหลังนะผม หรือว่าถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง Quick Shield ก็ย้ำนะผมอ่าเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเท่านั้นนะ ไม่ใช่เริ่มทีหลังแล้วได้ Quick Shield Trigger Set ก็จะแปลกประหลาดหน่อยนะครับผมก็จะใส่เป็น Heal Trigger สี่ใบ Front Trigger แปดใบนะครับผม ไม่แปลกประหลาดสิก็ trigger ปกตินะ แล้วก็เป็นในส่วนของ Draw Sentinel กับโล่ที่เปล่งรัศมี Mark นะครับผม ก็ใส่ไว้ประมาณนี้ผมสำหรับของในส่วนของ Trigger Set ถามว่าทำไมถึงใส่เป็น Front Trigger ก็เหตุผลหลักๆคือผมจัดมาเพื่อเล่นกับเพลินอร์ครับผมให้มันโจมตีฮิตแล้วก็หาพยายามหาท่าลักไก่เอาเพอร์ซิวาลขึ้นมือให้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นใส่ Front Trigger เอาพลังก็น่าจะ work กว่านั่นเองนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ผมสำหรับ Trigger Set ต่อไปที่ Combo Test กันเลย เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคยก็ทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง ก็มีเพียงใบเดียวใน deck อะเนาะ และเนื่องจาก Pmc Fighter ต้องการเบียวเป็น Blue Flame นะครับผม ก็ set up ไปเลย Stand up Vanguard นะผม ผู้ส่งสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลิอ่า เริ่มบทบาทของ Player อะไรดี Player One แล้วกันนะ Stand and Draw Ride เป็นเจฟฟรีย์ครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น skill เจฟฟรีย์เปิดเจ็ด หากูกวินหรือเพลิมอร์ เอ้ย ใช่เฮลิมอร์ก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือหกเจ็ดอ่ะ ผมหยิบเป็นกูกวินนะครับผม ผ่าน turn ผู้แข่งตีมารับ dam เล่น damage check มาเออไปแล้วเพลินอร์ second check ไม่มีครับผม เข้า turn draw stand and draw อ่ะ ride ครับผมอัศวินแห่งแสงใบไม้ผลิเพลิมอร์หนึ่ง counter blast ครับผม ใช้งาน skill เลย call เกรดสองหรือต่ำกว่าก็ได้ call ผมเป็นอัศวินแห่งฟ้าสางกอบดุกจั่วการ์ดคือหนึ่งใบ แล้วก็กอบดุกครับผมลงสนามด้วยความสามารถอ่าลงสนามจากมือครับผมไม่นับว่าเป็นค่าเป็นค่า cost หรือความสามารถการ์ดขอแค่ลงจากมือเท่านั้น เปิดห้าหาเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือ ไม่มี ทีนี้ผมยังไม่คุ้มค่าครับผม ผมทำการ call rear guard อีกหนึ่งใบ call ครับผม อ่า นักธนูรวมทัพบิสคอร์ด อ่ะ unite ครับผม บวกพลังห้าพัน นี้ย้ายลงมาเลย การโดนตีเป็นตัว boost หมื่นสามค่อนข้างจะดี อ่ะ เนื่องจาก deck มี front trigger เอาเป็นเพลิมอร์โจมตี ได้เช็ค draw trigger ครับผม พลังให้กับบิสคอร์ดจั่วการ์ดหนึ่งใบ บิสคอร์ดตีครับผม นี่นับพลังสิ อ่าแปดบวกเจ็ดสิบห้า ยี่สิบ สามสิบ โอ้โคตรแรง อ่ะ คู่แข่งตีมารับ dam เล่นเลย อันนี้ผมขอดันตัวเองไปสุดห้า dam เลยผมเพื่อ combo test มันแบบกระชับและเร็วสุด dam หนึ่ง dam สอง dam สาม โอเคครับผม นี้เริ่ม turn นะ stand and draw อ่ะ ride ครับผม อัศวินแห่งแสงรุ่งอรุณ กูกวิน Accel สองครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วเป็น heal trigger สุดยอดเลย ทีนี้ครับผม ได้เวลาบทเบียวฮะ หยิบบทขึ้นมาครับผมทุกคน เวลาเล่นเราต้องมีบทพูดนะผมไม่งั้นไม่มีพลังในการเล่น เพลิงสีครามลุกโชติช่วงไปตราบจนนิรันดร์เอ๋ย จงลุกโชนขึ้นและเผาทุกอย่างจนสิ้นซาก ข้อ Liberator แห่งเพลิงสีครามเพอร์ซิวาล skill เพอร์ซิวาลลงสนามถ้า vanguard เราเป็นเกรดสาม หนึ่ง counter blast นะผม Imaginary Gift Accel ทู จั่วการ์ดคือหนึ่งใบ จากนั้นค้นหาผม Liberator แห่งคำสาบาน อโกรเวลหนึ่งใบจากกองการ์ดหรือ drop zone ก็ได้ ถ้าหาจากกองการ์ดสลับกองให้เรียบร้อยครับผมนะบทเบียวต้องมาต่อผม อัศวินผู้ได้รับพรศักดิ์สิทธิ์จงยืนหยัดเคียงคู่กันลีเจียน ก็คงไม่ต้องมาลีเจียนข้างๆ rear guard เนาะเอาแค่ช่อง Accel พอครับผม คืออยู่บนช่อง Accel ได้รับพลังขึ้นอีก ห้าพัน นั่นแหละครับ นั่นคือข้อดี ทีนี้ในมือเราถืออะไรมั่งก็ดูนะผม อ่า ในมือเราถือเป็นเพลินอร์เราต้องเก็บ counter blast ไปเล่นนะ เก็บ soul blast ไปเล่นด้วย soul blast ตอนนี้มีสาม ไม่เป็นไรครับผม เราสามารถเล่นได้เรื่อยๆ อ่ะ call กอบรุกครับผม ตรงนี้ เปิดห้า หาเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบ อ่ะ ผมทำการรีดกองเลยแล้วกันนะ อ่ะ ทิ้งไปเลย turn นี้มีการ call rear guard สองใบขึ้นไปอะ พลังขึ้นห้าพัน ห้าพัน ทีนี้ผม call อาริเอโนครับผม นะ turn นี้ call เกินสี่ใบแล้วผม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ รวมตัวเองครับผม โอเค เริ่ม Battle Phase นะ เอาเป็นอาริเอโนโจมตี vanguard นะ skill บวกห้าพันแล้วก็บวกหมื่นหนึ่ง อันนี้ skill นี้ผมไม่ชัวร์นะว่านับตัวเองด้วยหรือเปล่า ถ้านับมาถ้ามันนับตัวเองด้วยก็ call อะไรก็ได้ลงช่องหลัง vanguard นะ ตีเสร็จนะผมเข้า soul สมมุติยังตีไม่ฮีนะ อันนี้ตี rear guard ทีนี้ก็เพอร์ซีวาลโจมตีใส่ เอ๊ะอโกรเวลโจมตีใส่ใครก็ได้สักคนหนึ่ง อันนี้ผมเอาเป็นในส่วนของบิสมันเข้า soul เลยดีไหมอันนึงนะ ลำดับการตีใหม่ก่อน ตียังไงให้คุ้มวะ เออ อันนี้นี่ อ่ะ เอากูวินตีก่อนแล้วกัน เมื่อตีอะหนึ่ง counter blast top deck ห้าใบ call ได้ไม่เกินสองใบครับผม ผม call เป็นเพลิมอร์แล้วก็เป็นบิสมันนะผม หมื่นสองตีใส่ใครก็ได้สักคนหนึ่ง twin drive first check front trigger ฐานะปัดหมื่น second check front trigger ฐานะปัดหมื่นแหมโคตรเท่ อ่ะ ทีนี้โอกาสเปอร์เซ็นต์ในการที่ rear guard เราจะโจมตีใส่คู่แข่งเนี่ย มันจะเร็วมากๆครับผม เอ่อต้นคลิปผมบอกว่าไงนะ เริ่มบทบาท player one เนาะอ่าโทษเอเซครับผม เขาจำ ride เป็นเกรดสามอ่าโทษแฟนทอมก็ได้ แฟนทอมจำ ride เกรดสาม โอเคครับผม ทีนี้เอาเป็นเพลิมอร์ตีครับผมเพลิมอร์บวกพลังเพิ่มขึ้นอีกห้าพันนะผม แล้วก็ skill กูกวินเนี่ยจะบวกพลังให้อีกตาม Accel อีก ก็ จำเลยสังคมนะไอไอพวกประเภทจำ ride เกรดสามได้อะ ผมไม่รีรอแล้วกัน ผมเอาเพลิมอ ผมเอาเพลิมอร์เป็นตัวตีฮีทนะผมหนึ่ง counter blast นะ soul blast สาม superior ride ครับผม กระต่ายขาวในเงาจันทร์เพลินอร์ ชึบชึบอันนี้เอาออกไป ได้ลบหนึ่งครับผม อ่า แล้วก็ Imaginary Gift Accel สอง เกินสนามแล้ว จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่ะ เอาเป็นเพอร์ซีวาลตีครับผม skill ของอ่าเนื่องจากที่เพอร์ซีวาลตีเสร็จเนาะหนึ่ง counter blast เก็บกลับขึ้นมือ อะโกรเวลตีครับผม ดูด้วยกันหนึ่งตัวเข้า soul ดูเพลิมอร์ ดีไหม ก็ถ้าตามหลักจริงเราจะดูเป็นในในส่วนของเจ้าตัวนี้เนาะกอบดุก บวกพลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นนะผม ตีเสร็จโดดขึ้นมือ อันนี้อ่ารอบสุดท้ายละตี เนี่ยนะนี่รอบสุดท้ายเอา vanguard ตีดีกว่า หมื่นเก้าได้เช็ค ไม่มี trigger ครับผม อันนี้บวกสองหมื่นจาก front trigger ด้วยก็ตีเข้าไปครับผม ก็ step การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคืออันนี้ เนื่องจากว่าเป็นการเซตการ์ดในมือเนาะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันก็จะป๊อกอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าถ้าเป็นลำดับเหตุการณ์จริงๆก็คุณอาจจะเป็นในส่วนของกูกวินยาวๆแล้วผม คุณไม่ต้องมาสนใจหรอกว่าเพอร์ซีวาลจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เพราะนั่นไม่ใช่หัวใจหลัก deck อันนี้ผมเอามาแค่ทำการติดธีมเฉยๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับผม เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ ส่วนของ deck profile ที่เป็น <laughs> เขาจะเรียกว่าเพลิงสีครามได้ไหมอ่ะ ก็จริงๆมันเป็นโครงหลักเนี่ยเป็นกูกวินซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ลูกเล่นหลักเนี่ยก็จะเป็นกูกวินกับ เพลินอร์ที่เป็นเกรดสามเนาะ ก็จริงๆ ถ้าไม่ติดว่ามันโดน restrict ให้เหลือแค่ใบเดียวกับสองใบก็จะทำให้มันครบสี่หรอก แต่ทำไงได้แล้วก็ตีมันกาลีเจียนมันมา ไอ้ซิงเซฟมันมาตอนตอนเดือนเนี้ย มันมาตอนเดือนหกของปีเนี้ย ถ้าถ้าเป็นก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีลิติกก็จะใส่เป็นเพอร์ซีวาลสี่ได้เนาะ ก็ลูกเล่นหลักของโคโกพาลาดินเนี่ยก็ปิดเกมไวเนาะอย่างที่ทุกคนเจอเจอกันมาแหละในส่วนของกูกวิน ก็คงไม่มีอะไรจะพูดเยอะเนาะสำหรับของกูกวินในเพอร์ซีวาลแต่ขอฝากในส่วนของตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าอ่า deck นี้ไม่ได้เก่งหรอกครับผม มันแค่เอามาทำติดธีมอย่างนั้นแหละ คือ ถ้าถ้าการเล่นของเพลินอร์ที่เป็นเกรดสามกับเพอร์ซิวาลโดดขึ้นมือเนี่ย มันเปลือง counter blast นะครับผม จริงๆก็หาจังหวะใช้ค่อนข้างจะยากครับผม หรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยในเกมนั้นนะ ก็ผมมองว่าให้มองเป็นท่าผลประโยชน์พลอยได้ของ deck ละกัน ขึ้นก็เล่นไม่ขึ้นก็ช่างหัวมันนะครับผมไม่ต้องไปแคร์อะไรมาก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะครับผม ก็ถ้าพูดทำอะไรที่มันทำให้งงๆก็ขออภัยเนาะคือตื่นเช้ามาแล้วก็อัดคลิปเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลงคลิปไม่ทัน ก็คลิปต่อไปก็รอติดตามชมเนาะก็ยังอยู่ของธีม Vanguard Legion นั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ